ไอ้ผมก็ แสดงไปงั้นแหละพี่
เอ้ ยลองแสดงที่ผายเพื่ออะไรแสดงเขาได้อะไร
จริง เรียกร้องความสนใจไง
ฮะ เออแล้วแล้วสนใจไหม
ถูกปะ เออมันก็ไม่สนไง
มันมันใช่ที่ไหนอะมันใช่เรื่องที่ไหนนะเรียกร้องความสนใจอะฮะ มันใช่เรื่องไหม
พี่ลิงแม่งมองหน้าผมวะลิงแม่งมองหน้าผมวะ
เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กลับมาตามทัน
เฮ้ยดูคนด้วยดิ
เบาเบาโทษครับ
พูดเล่นครับหยอกหยอกให้หยอกหยอก
ขอโทษฮะขอโทษครับพี่โทษทีฮะผมเดินข้ามไปดูขอโทษครับ โทษครับขอโทษครับ
พูดเล่นนะผมเล่น โทษดีนะครับ
ดีแลน มึงเห็นไหมเนี่ยผลที่ตามมาเป็นไง เออ
ผมเล่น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 
เออ ปากขึ้น คิดก่อนพูดอะไรคิดก่อน
หายแล้วเงินหมด
เจอกันตอนเที่ยงแล้วพี่
ครับ
อะไรวะ
ไม่ผมเจอพี่อ้วนไปแล้วรอบนึงไงก่อนก่อนพี่มานะ
อ๋อทำไมอ่ะเจออีกรอบ
อ๋อผมเจอไปแล้วเหรอ
เจอไปตอนขายปลาไงพี่
กี่โมงอ่ะ
ประมาณ บ่าย
เห็นพี่ผมไหมนะ
อ๋อน่าจะน่าจะ
ดีแลนร่างท้องเหรอเปล่า
ง่วงครับตอนนั้น
sorry น้อง sorry น้อง sorry งอนอยู่
พี่ว่าเขานับตอนนอนเท่านั้นตื่นมาก็คือวันใหม่
ขอบคุณครับ
อ๋อตอนตื่นมาคือยังไม่เจอใช่ไหมพี่
อ๋ออยู่นี่
ใช่
ใช่ครับ ตอนนั้นแค่ฝืนมาเล่น airdrop
อ๋อผมก็ว่าอยู่ พี่กินไปต่อปะเนี่ย
ดีแลนใจเกเร แชทบอกว่าดีแลนใจเกเร
ปกติฮะอันนี้ก็ปกติผมเลย
ถ้ามึงอยากให้หญิงสนใจมึงทำตัวเฉยๆเลย
ให้อยู่ให้อยู่
เอ้ยผมไม่ได้อยากให้เขาสนใจ
อ่ะแล้วมึงเรียกร้องความสนใจเพื่อ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเห็นไหมเอ้ย มึงนี่แม่ง อ่ะหรือไม่ยิง เออ เหี้ยอะไรวะ เออ อะไรของมึงวะเนี่ย
ได้ยินปะเนี่ย โหลได้ยินเปล่า
มึงก็ลองอยู่เฉยๆไม่ต้องโทรไม่ต้องส่งข้อความ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตามมึงอ่ะ
โหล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 
เราก็อยู่เฉยๆสนุกสนานอ่ะ เดี๋ยวมึงจะรู้ แล้วก็อยู่ที่มึง ดีได้มันฟอร์มใช่เหรอ ย้อนแย้งอืม
ได้ยินปะ
เออได้ยินแล้วกระเป๋าอะไรจะโอนเงินคืนไปก่อน
อ้าวไอ้ห่า อยู่ๆหูดับ
กระเป๋ากระเป๋า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะ
อืมทำเหมือนผมเคยทำอ่ะอืมจริง
ผมว่ามันเท่นะเว้ยพี่
อะไรอีกอะ
ชุดเราเนี่ย
เลิกพูดอะไรเชื่อกู
ผมติดที่เท่าไหร่สี่หมื่น
ปล่อยให้มัน
เขียวด้วย
ปล่อยให้สายตามันบอกเล่าดีกว่า พูดไปก็เท่านั้นอ่ะ
ค่อยหาก็ได้ใจเย็น
วันละหมื่น
ให้ตามันเล่าเรื่องดีกว่า
หมื่นนี่คือรอบรอบครึ่งปะ
เมาเฮียทรงเมา
เก้าพันสี่เดี๋ยวไปซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อ
ที่กูแต่งตัวนี้เหมือนกูมาเป็นมาเฟียไงก็ไม่รู้เลย
อะไรนะพี่
ดูแปลก
ก็ใส่แล้วรู้สึกเดือด
ดูแบบ มาเฟียอิตาลีมีลูกซองไอ้มีแบบพวกแบบ มีมีดพับ
ชินกัน
หนึ่งนะ นะ มีด ควงฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับแล้วจู้รุดสักทีนึงนะ
นี่แบบบัตเตอร์ไฟเหรอ
ไอ้สัสเออ
ผมเคยเล่นนะพี่ตอนเด็กอ่ะ แม่งเลือดซิปเต็มมือเลย
ใช่เหรอ
เออ มันมีขาย
มึงดีของมึงเล่นมีดตอนกูเด็กนะกูเอาลูกลูกเกี้ยงมากิ้งแล้วกิ้งอีกกูบ้านจะระเบิดเลยพ่อกูก็เสียวอยู่นะ ใช่ กูเคี้ยวลูกปืน ดินปืนดินปืนเกาะปากอะไอ้แค่แค่นั้นเลย
นี่ไม่โหด
โอเคปะ เออเถอะลูก อาร์ พี จี กูมานั่งต่ำเล่นตุ๊บตับตุ๊บตับนึกว่าสักกระเบือ
โอ้โหแม่งบ้านพี่นี่รอดมันเนี่ย แม่งระเบิดไปนานแล้วเนี่ย
อ่ะเห็นไหมโถชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนกูบอกอันนี้เล่นตอนเด็กใครจะไปรู้ล่ะเราก็เอาซะ แค่นั้นเอง
ไอ้เขายึดที่เราอ่ะพี่เอาเลยปะ
เฮ้ย มึงเบาก้าวร้าวไอ้เนี่ยนี่ที่จอดรถเราเล็กๆแค่นี้พอ แค่นี้พอ
แม่งเสียส่งมาเพียงตะลี่หมดเลย
พอแค่นี้พอเฮียเขาเขาพร้อมแล้วเราก็ยืนยิ้มหน่อย
ไอ้แบบเป็นมิตรใช่ไหม
อืมใช่
เฮ้ยสวัสดี
อ่าชาวติ่ง
สวัสดีครับพี่พี่ พี่ทำอะไรกัน
ไม่ได้คุยแบบนี้ด้วยหว่า
เคสนาบีห้าพยักว่ะ
เฮ้ย พี่มีรปภแล้วเหรอ
ครับใช่ฮะเชิญฮะ
เสื้อเขาทำมาเท่ๆไปเรียกเขารปภ
เชิญด้านใน
สวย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 เสื้อเสื้อสวยดีพี่
เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
หาขึ้นแล้วเป็นไงเนี่ย
รอคุยพี่เขาไม่ได้
รอคุยครับ
มาตามอะไรมาต่อมัน
เขาไม่ได้ตามเนี่ย
มันเป็นเรื่องส่วนตัวพี่ตอนเนี้ยคือมัน
ทำอะไรพี่แบงค์อะ
แต่คือว่าเขามากันเยอะถูกป่ะแล้วตอนเนี้ยคือเขาต่อยผมสลบ
กินนะเลี้ยง
ถ้าผมสภาไม่บอกผมก็ไม่รู้อันเนี้ย เดี๋ยว
คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้ไม่ได้ล่าเขาไปทำงานปกติอย่างเงี้ยเขาเจอผมเขายังไม่ถามสนใจเลยผมเลย
เออ เฮียเรียกเลยเฮียเรียกเลยเฮียเรียกเขามาคุยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปผับก่อนได้ไหม ถ้ากูไม่เรียกคุยน่าจะ โอ้โห
ขอคุย
เดี๋ยวผมโทรผมผมโทรคุยไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาคุยก็ได้
คุยต่อหน้าดีกว่า
ใช่คุยต่อหน้าดีกว่าเดี๋ยวพี่เรียกก็ได้
เรียกมาเลยเรียกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเฮียเฮียเคลียร์หมอก่อนเปล่า
แปดแล้วนะหมออ่ะ
เอาเว้ย
คืออะไร
ทุกคน
ชาวบ้าน
ทุกคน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  ใครอันนี้เหม่อแล้วเนี่ยโอ้โห นรก
เดี๋ยวพี่
เย่
ดีครับ
เย่มาปิตาลีเย่ เย่โคตรเท่เลยค่ะ
ดีแลน
เย่
เขามีเรื่องกันเหรอพี่
ดีแลน
ใช่
ครับผม
จัดการเลย
อะไร
โทษโทษ
เราบอกไม่เคยไม่เคยกระทืบ
โทษโทษพี่ ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งมันนั่งอยู่
สองหมัดเลย
เอาต่อยพี่หัวหึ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 
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
สวนนี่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 
ไอ้แม่งระบายระบายกันเอง เออเอาเอาเอาเข้าไป ถ้าใส่แบบนี้จะเป็นไงวะ แย่
สรุปคือ อ่ะสรุปคืออย่างนี้ เดี๋ยวเรามาพร้อมกันนี้เดี๋ยวก็ได้คุยเดี๋ยว ไปคุยตรงนู้นก็ได้ไปตรงที่เราก็ได้รถจอดเลยขอขอจอดรถหน่อยนะครับ
ตีน้องกูตีน้องกู โอเคดีแลน
เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนโดนเปิดแล้วเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
สบายดีแลน ดีแลน
โอเคพี่
โอเค ไอ้ ล่วงได้ไงเนี่ยล่วงได้ไง ล่วงได้ไง
ต้องไม่นั่งนะ
เก่านะมองจากการเลย
พี่พี่ รู้ไปทีภาษาไง
เออ ไม่รู้กูชอบคำพูด <laughs> ไม่รู้ภาษีภาษา โดนซะบ้างไอ้หนนไอ้เวท นะไอ้แก๊งเรา สบายใจขึ้นไหมฮะดีด้านรู้สึกเหมือน <laughs> ระบายยัง ฮะ
ดีขึ้นเยอะเลยพี่
มาเฟียอิตาลี
เออเออ เออให้มันรู้ซะบ้างเย็ดแค่อะให้เสียงกูด้วยนะไอ้เหี้ยเผื่อหลุดได้ยินกูปะเนี่ย
ได้ยินพี่
เออ
ยังอยู่อ่ะ โอ้ยปวดหัว
เออโอเคนะระบายโอเคขึ้นแล้วแหละพี่ว่าดูทรง
ครับผม
มาเฟียอิตาลีให้มันรู้ซะบ้าง อยู่ปะเนี่ยมึงอยู่กูปะเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ฮะ เหมือนหัวจะแตกเลยพี่ตอนนั้น
ทำไมวะ
ปวดไปหมด
ครับ โทษครับโทษครับ
สวัสดีครับนัวเนียสวัสดีครับ
ได้เย็นแบบอิตาลี
เลือดเย็นแบบอิตาลีไม่ได้ยินปะใช่เลือดเย็นแบบอิตาลี อิตาลีมาเฟียอิตาลีเข้าใจปะ you know
ครับบางแดง
เลือดเย็นแบบอิตาลี
หายแล้วหมอ
โมเสดาอ่ะ
เรียบร้อยครับ
ครับ
That's so
ไอ้อะอิตาลีวะ
เออว่าแต่หมอมีข้าวแบ่งขายให้พี่บ่าวสักจานไหม
นอนเตียง
ไม่มีแล้วครับพี่บ่าว
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนอนเตียงหน่อยฮะ
จ้า
อันนี้ไปแทงสนุกที่ไหนครับเนี่ย
ครับ
หมอพูดว่ายังไงนะ
แล่นแล่นใจ
หมอพูดว่าไงนะ
แต่เขาออกเวรเจอกูแทงแน่แค่นั้นแหละ
โอเคใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอ้
หมอหางฟ้าผมแดงมีเส้นสีฟ้า
อืม
ใจเย็นนะครับ
จดไว้ ครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไม้สนุกอะแทงเข้าคุณเรียบร้อย
ชุดเท่นะครับชุดเท่นะครับ
ไม่ทันแล้วครับ ผมหมายคุณไปละ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจะเอาไม้สนุกนี่แหละ แทงเข้าให้พุนกันไปเลย
เหรอครับเอาไม้พูฟาดนะครับใจเย็นนะครับ
อืม
ทำร้ายหมอครับขับหนักอยู่นะครับ
ใช่ครับ ก็เหมือนคุณที่ทำร้ายจิตใจของพวกผมอะฮะ
โอ้โหผมขอโทษ
เอาไงครับ มันมันน่าจะผมน่าจะเยอะกว่านะครับ
หมอขอโทษครับหมอขอโทษครับ
ครับผมครับผม
แสดงว่ามีคนแซวพวกคุณเยอะใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
โอเคครับคุณหมอ ผมให้อภัย
โอเคครับโอเคครับพักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับ
ครับผม
พี่พี่หูดำหมดแล้วอ่ะใจเย็นหน่อย
โดนไอ้เหี้ยโดนโดนไม่โดนกันมั่งวะ
อะไรอะไร
เงียบเลยเหรอ แกล้ง
รอดูเขาตีกันอยู่เนี่ย
หรือว่าไม่เถียงไปชุบคนเนี่ย
ไปส่งเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผม